สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ มีเรื่อง เล่าอยู่ สามสี่ เรื่องนะครับ วันนี้ที่น่าสนใจเลยก็คือ อ่าสุขภาพวันละตอนตอนที่ หกสิบสอง นะครับ วันนี้อ่าอาจจะไม่ได้ได้ อ่าทาน โปรตีนให้ดูเพราะว่าทานไปแล้ววันนี้มาค่อนข้างจะสายๆหน่อยนะครับ สิบโมงกว่า วันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจก็เลยอยากจะไลฟ์ให้ฟังนะครับ แล้วก็ทำเป็นคลิปทิ้งไว้นั่นคือ โลกค้นพบนะครับ วิธีการ ป้องกันการเกิด SLE หรือโรคภูมิแพ้ตัวเอง โอ้โหอันนี้ดีดีมากมากด้วยนะครับ แล้วก็อีกข่าวหนึ่งมาจากญี่ปุ่น เขาบอกว่าไอ้รังสีอุลตราไวโอเลตเนี่ยนะครับมันมันมีผลต่อระบบสมองด้วยไม่ใช่แค่สายตานะครับ แล้วก็อีกสองเรื่องที่นำมาเล่าให้ฟังก็คือผักโขมมีประโยชน์อะไรนะครับ แล้วก็ เปปเปอร์มินต์เนี่ยหรือสะระแหน่เนี่ยก็มีประโยชน์มากนะครับ จะเป็นประมาณสี่เรื่องที่จะเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นก็ขอประชาสัมพันธ์ว่าเมื่อวานมีการจัดกิจกรรม สินค้าแบบซองนะครับสามร้อยสี่สิบบาทใช่ไหมเราก็เล่นกับตัวกลุ่มของ Pizza Company Pizza Hut แล้วก็แบรนด์พวก เค เอฟ ซี ผมก็รู้สึกว่าเอออยากสนุกไปด้วยกับกับ เทรนด์การตลาดนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า คืนกำไรให้ลูกค้าเยอะจริงๆ คนสั่งเยอะมากเลยนะ Top Spender เราคือ หกสิบ ซองนะครับ หกสิบ ซอง นะครับ แล้วก็จำได้ว่าที่สอง สี่สิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยววันนี้สรุปอีกทีหนึ่ง Top Spender ก็คือผมมีเซอร์ไพรส์แจกไปในกล่องเลย ซึ่ง ซึ่งชอบแน่นอนเพราะว่าไม่ได้ให้แค่ชิ้นเดียวแต่ว่าจัดไปหลายชิ้นเลยนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ ในส่วนของกิจกรรมเมื่อวานนะครับ ส่วนวันนี้ใครเมื่อวานไม่ทัน วันนี้เหมือนน้องแอดมินกำลัง สรุปออเดอร์อยู่ ถ้าอยากจะสั่งทักไปสั่งได้นะครับ แล้วก็ผมไปขอโปรโมชั่นเอาไว้ที่ Shopee Lazada ซึ่งเดี๋ยวรอโปรโมชั่นอนุมัติเนี่ยผมก็จะกด ส่งส่งส่งลิงก์ส่งอะไรให้แล้วกันเนาะนะครับ เพราะว่าตรงนั้นก็ต้องเป็นโปรของทางฝั่งของ Marketplace นะครับ ใครมีคูปอง ใครมีส่วนลด Shopee Lazada เนี่ยเตรียมตัววันนี้ก็จะ ได้ต่ออีกครั้งหนึ่งและใครที่ เพิ่งเห็นหรือว่าใครอยากช็อปต่อนะครับ ยังไม่ ยังไม่จุใจนะครับ ยังไม่ได้ตุนตุนสินค้าไว้ ก็ลองช้อปปิ้งดูนะครับที่ Shopee Lazada ซึ่งต้องบอกว่าโปรโมชั่นแบบเนี้ย ปกติไม่มีอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่มี Special Time หรือแบบ เหตุการณ์สำคัญในประเทศไทยอะไรอย่างนี้ก็จะไม่ค่อยมีนะครับ เราไปไล่เรียงกันดีกว่า เอส แอล อี นะครับ เอส แอล อี ผม ได้ได้ข่าวมาแบบนี้ครับ นะครับ คือ เอส แอล อี เนี่ยนะครับ มันเป็นโรคที่ เรา เราเห็นเราเห็นมานานแล้วแหละว่ามันเป็นปัญหาที่พบเจอได้นะครับ แต่ว่าเราเราจะไม่ค่อยรู้ว่า มันเกิดจากอะไรใช่ไหมทีเนี้ยมันมีข่าวนะครับจากอเมริกาเขาบอกว่า ประเด็นที่สำคัญฝันร้ายและภาพหลอนเนี่ยพบได้บ่อยในโรคลูปัสหรือ เอส แอล อี หรือพวกภูมิคุ้มกันตัวเอง เออ เขาบอกอย่างนี้ครับ คนที่เป็นโรคเหล่านี้มักมีประสบภาวะซึมเศร้านอนไม่หลับ หรือหลับแล้วหยุดชะงักตื่นตื่นอ่ะหลับแล้วสะดุ้งตื่นนะครับ นานถึงหนึ่งปีก่อน จะวินิจฉัยโรคเจอนะครับ ซึ่งกรณีที่ตีพิมพ์ไว้ในนิตยสาร E-Clinical Medicine นะครับ ระบุว่าการเกิดฝันร้ายและภาพหลอนเนี่ย เป็นสัญญาณเตือนของโรคภูมิแพ้ตัวเองและโรคลูปัสนะครับ การค้นพบนี้ชี้ให้เห็นว่าในหลายๆคน อาการทางจิตเวชนะครับ หรือทางระบบประสาท อาจเป็นสัญญาณแรกที่บ่งบอกว่าบุคคลนั้นกำลังจะป่วยนะครับ เขียนโดยแพทย์นะครับแม็กรานีนะครับสโรนนะครับ เป็น พี เอช ดี ด้านสุข ด้านสาธารณสุขในแผนกสาธารณสุขนะครับ มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ในประเทศอังกฤษนะครับ โดย ด็อกเตอร์สโตนสโลนนะครับ ก็บอกว่าถ้าเกิดเราสังเกตอาการเนี้ย มันทำให้ไม่เป็นได้ นี่แหละที่ผมอยากจะเอามาบอกคือ เอ่อเมืองไทยก็เป็นหลายคนเพื่อนผมเป็นอยู่ สองสาม คน ทีเนี้ย ที่มันน่าสนใจครับ คือถ้าเขาบอกว่าถ้าเรารู้ก่อนเนี่ย เราสามารถยับยั้งไม่ให้มันเป็นได้เขาบอกผู้ป่วยโรคลูปัส หกร้อยเจ็ดสิบหก คนนะครับ เป็นโรคอักเสบที่ภูมิคุ้มกัน คือความหมายก็คือไอ้โรค ไอ้โรคภูมิคุ้มกันตัวเองเนี่ยนะครับ อาการมันก็คือ อาการมันเป็นอย่างนี้ครับ โรคลูปัสนะครับ หรือโรคภูมิแพ้ตัวเอง หรือ Systemic Lupus นะครับ Erythematosus นะครับ เอส แอล อี นั่นเองนะ เป็นโรคภูมิคุ้มกันที่ทำลายตัวเองเกิดจากภูมิคุ้มกันโจมตีเนื้อเยื่อ ทำให้เกิดการอักเสบของร่างกาย เช่นผิวหนังข้อต่อไตหัวใจและปอด อ่า อันนี้คือ คือเนื้อหาของโรคหรืออาการของโรคนะครับ ทีเนี้ยเขาบอกว่า เขาบอกว่างานวิจัยนะครับ เขาชี้ให้เห็นว่า การสัมภาษณ์นะครับ ศึกษาว่าการใช้ อ่า เฝ้าสังเกต daymare daymare คือภาพหลอนระหว่างวัน daymare day มันจะมี nightmare คือฝันร้ายถูกไหม daymare เนี่ยคือภาพหลอนระหว่างวันหรือความวิตกกังวลเนี่ยนะครับ จะนำ ไปสู่โรคนะครับ เอส แอล อี นะครับ ทีนี้ ตรงเนี้ยบางคนเราเราอย่าไปตกใจ เราอย่าไปตกใจ ที่น่าสนใจก็คือว่าเมื่อคุณมีอาการแบบนี้นะครับนะครับเขาก็จะเขียนไล่เรียงแหละซึ่งยาวมากเลยผมคงไม่ได้อ่านหมดนะครับเดี๋ยวผมส่งลิงก์ไว้ให้สำหรับคนสนใจนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือเขาเขาได้ เรียนรู้นะครับเรียนรู้เดี๋ยวผมสไลด์ให้ดูนะครับ เขาได้เรียนรู้ อย่างหนึ่งว่าถ้าเรามีอาการแบบนี้แล้วนะครับและเราสงสัยนะครับว่าเราจะเป็นโรค เอส แอล อี หรือจะนำไปสู่โรคอื่นนะครับโดยเฉพาะคนที่รู้สึกว่า เห็นภาพหลอนเนาะไอเห็นภาพหลอนเนี่ยคนมันก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะเห็นภาพหลอนหรือไม่เห็นภาพหลอนแต่ไม่เป็นไรครับผมจะบอกว่า เมื่อคุณเมื่อคุณมีอาการแบบนี้เนี่ยเขาบอกต่อนะครับเมื่อคุณมีอาการแบบนี้นะครับ เขาแนะนำนะครับเขาแนะนำว่าคุณให้ปฏิบัติตัวดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งเลยก็คือ หนึ่งเลยก็คือ นะครับการทานอาหารต้านอักเสบหรือสารอนุมูลอิสระ ซึ่งเขาเขียนว่ามันมีความเกี่ยวโยงและยับยั้งการเกิด เอส แอล อี ได้นะครับมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆก็คือ ไอ้ข่าวเนี่ยมันบอกว่าคือถ้าคุณสงสัยว่าคุณจะเป็นนะครับมีอาการแบบฝันร้ายบ่อยหรือกลางวันเห็นภาพหลอนหรือมีความกังวลนะครับมันจะนำไปสู่โรคภูมิแพ้ตัวเองซึ่งอาการเหล่านี้แก้ได้หรือป้องกันไม่ให้เกิดได้โดยการหนึ่งนะครับหนึ่งก็คือการทานอาหารต้านอักเสบเช่นปลาที่มีกรดไขมันโอเมก้านะครับและไม่ผ่านการแปรรูปเมล็ดธัญพืชต่างๆสองนะครับให้คุณเริ่มออกกำลังกายได้เลย เออน่าสนใจคือเขาบอกว่าให้คุณเริ่มออกกำลังกายได้เลยถ้าคุณเริ่มมีฝันร้ายหรือภาพหลอนนะครับการออกกำลังกายจะลดความเครียดเพิ่มประสิทธิภาพการนอนนะครับรวมถึงเพิ่มความแข็งแรงของหัวใจและปอดนะครับ และยังแนะนำให้ทานน้ำมันตับปลา วิตามินดีวิตามินอีนะครับสมุนไพรบางอย่างซึ่งอันเนี้ยผม ผมอ่านแล้วผมก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าคืออะไรยังไม่ได้อธิบายต่อแล้วกัน การบำบัดทางจิตด้วยการผ่อนคลายเช่นการนั่งสมาธิโยคะนวดบำบัด ลดความเครียดได้นะครับแล้วก็การ การดูแลแบบแพทย์แผนจีนเช่นการฝังเข็มอ่ะโอเคข่าวแรก สรุปให้ฟังนะครับคือตอนนี้ เขากำลังจะบอกอ่ะเขาเขานะเขากำลังจะบอกว่า ไอ้โรค เอส แอล อี เนี่ยมันมีความเกี่ยวพันกับความเครียดในสังคมอย่างนี้แล้วกันเนอะความเครียดความวิตกกังวลถ้าเราถ้าเราเป็นอย่างนั้นแล้วเราเริ่มมีอาการฝันร้ายเริ่มมีอาการเห็นภาพหลอนเริ่มมีอาการวิตกกังวลเนี่ย มันมันมีโอกาสจะเป็น เอส แอล อี นะครับแล้วก็เขาก็ไปค้นพบว่า คนเป็น เอส แอล อี เนี่ยมากถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย มักจะเห็นสัญญาณอันนี้ก่อนหนึ่งปี เพราะฉะนั้นนะครับเขาก็เลยอนุมานว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเห็น เราก็ไปแก้ต้นเหตุเลยก็คือไปออกกำลังกายไปหาพวกวิตามินต่างๆที่มันบำบัดความเครียด นอนหลับให้เพียงพอแล้วก็ทานสารต้านอนุมูลอิสระนะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นไซเคิลคือมันเกิดเหตุหนึ่งเลยนำไปสู่อีกเหตุหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ เอส แอล อี คำถามคือว่าพี่เบสแล้วถ้าเกิดเพื่อนหนูเป็นอยู่เพื่อนพี่เป็นอยู่เพื่อนแม่เป็นอยู่หรือหรือตัวเองเป็นอยู่ ก็ใช้วิธีนี้ได้ครับทีนี้มาดูเรื่องยาไหมผมแถมเรื่องยาให้นิดนึง นะครับจริงๆไม่ค่อยอยากจะไปแตะเรื่องยาเท่าไหร่แต่นี่เอาเป็นว่านำเสนอไปตามข่าวเนาะ เขาบอกว่าการวินิจฉัยและการรักษาโรคลูปัสหรือ เอส แอล อี นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาอนุมัติยาใหม่ชื่อเซฟ เฟโนเซฟเฟโลเหรอครับเซฟเฟโลนะครับเซฟเฟโล anifrolumab ฟาเนียนะครับองค์การอาหารและยาแห่งประเทศสหรัฐอเมริกาหรือ เอฟ ดี เอ อเมริกาได้อนุมัติยาเซฟเฟโนนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยานี้ถูกออกแบบมาเพื่อลดการทำงานของ อินเตอร์เฟียรอนชนิดที่หนึ่งซึ่งเป็นโปรตีนที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบของโรคลูปัสหรือ เอส แอล อี การทดลองทางคลินิกได้แสดงเห็นว่าผู้ป่วยที่รับเซฟเฟโนมีการปรับปรุงสภาพทั่วไปของโรคได้ดีมากเมื่อเทียบกับยาหลอกก็คือพูดง่ายๆคือเขาทดสอบยาแล้วสองตัวนี้แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือการรักษาด้วย คาร์ T-cell Therapy นะครับ Lupus Foundation of America ทดลองทางคลินิกเฟสหนึ่งสำหรับการรักษาโรคลูปัสโดยใช้ คาร์ T-cell Therapy ได้รับการอนุมัติจาก เอฟ ดี เอ ซึ่งการบำบัดนี้ใช้เซลล์ภูมิคุ้มกันที่ถูกดัดแปลงจากผู้บริจาค ที่มีสุขภาพดีเพื่อโจมตีเซลล์ ที่เกี่ยวข้องกับโรคลูปัสนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเชิงคลินิกและ ถ้าใครสนใจข่าวนี้นะครับเดี๋ยวผม ผมแปะลิงก์ไว้ให้เลยนะครับ ข่าวค่อนข้างยาวแต่ว่าเนี่ยคือ คือการสรุปข่าวให้ฟังทั้งหมดเลยนะครับสรุปข่าวให้ฟังทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดี มากๆด้วยนะครับมากๆด้วยนะครับข่าวดีมากๆเลยแหละนะยาวมากเห็นไหมผมสไลด์ให้ดูเนี่ยยาวยาวมากๆเลยเพราะผมผมนั่งอ่านอยู่เป็นชั่วโมงอ่ะแล้วก็ทำความเข้าใจกับข่าวแล้วก็สรุปมาเล่าให้ฟังอันนี้ดีดีมากนะครับอ่ะ โรค เอส แอล อี นะครับสรุปก็คือว่าถ้าเราถ้าเราไม่เครียดอย่าคืออย่าไปเครียดมากก็จะไม่เป็นเมื่อเป็นแล้วก็บำบัดได้และปัจจุบันมียาที่เพียงพอที่จะรักษาได้แล้วก็เป็นข่าวดีข่าวแรก ข่าวต่อมาน่าสนใจครับ คือญี่ปุ่นเขาไปวิจัย คือญี่ปุ่นเนี่ย เขาก็เป็นเขาก็ สารพัดวิจัยนะ ผมก็เลือกข่าวที่แบบ เฮ้ย ผม ผมอ่านข่าวนี้แล้วแบบมันเจ๋งมากอะ นึกออกไหม ผมว่ามัน มัน มัน มันดีมากอะนะครับ ข่าวเนี้ย คือเขาบอกอย่างนี้ครับ เมื่อเข้าฤดูร้อนนะครับ ของญี่ปุ่นนะ แต่ว่าไทยด้วยก็เหมือนกัน แต่ว่าเมืองไทยแดดแรง เขาบอกว่ารังสี ยู วี เนี่ยมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราควรระวังเรื่องใดบ้าง แพทย์เตือนว่าเราจะ ทำ อันนี้ แพทย์เตือนว่ารังสี ยู วี จะทำให้จิตใจเหนื่อยล้า พูดง่ายๆก็คือ ละ อันนี้ผมชอบเพราะว่าล่าสุดอะ คือล่าสุดที่เรา ที่เราไปเจอ แดดแรงจำได้ไหมที่แบบเฮ้ยออกมาแล้วแบบทำไมมันแบบ มันเพลีย มัน มันเพลียแดดนี่มันเพลียแดดแล้วมันแบบ มันมึนงงมันไมเกรนขึ้น มันไม่ได้เกิดจากความร้อนอย่างเดียวนะครับ มันเกิดจากรังสี ยู วี เนี่ยที่มันเข้าไปในดวงตาเรานะครับ ก็บอกอย่างนี้ครับ ไอ้รังสี ยู วี เนี่ยจากสูแพทย์นะครับ ดอกเตอร์เรโกอาริตะนะครับ แพทย์และจักษุแพทย์เตือนว่าการที่ดวงตาได้รับรังสีอุลตราไวโอเลต อาจทำให้จิตใจเหนื่อยล้านะครับ ด้านหลังของโลตาของเราคือเรตินาซึ่งรับรู้รังสีและแสงแดดไปยังสมอง ดอกเตอร์อาริตะกล่าว เรตินาเป็นส่วนหนึ่งของสมอง เมื่อรังสีอุลตราไวโอเลตเข้าสู่เรตินาสมองจะเกิดความเครียดทันที ซึ่งอาจทำให้ร่างกายและใจเหนื่อยล้าได้นะครับ แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ เมื่อสมองสัมผัสได้ว่ากำลังเผชิญกับรังสีอุลตราไวโอเลต สมองจะส่งคำสั่งบางอย่างไปร่างกาย นั่นคือเมลานินเพื่อปกป้องร่างกายจากรังสีอุลตราไวโอเลตและระบบคำสั่งการสร้างเมลานินนั้นนะครับ จะทำให้ รังสีอุลตราไวโอเลต เข้ามาทางดวงตา แทนผิวหนังเหรอเขาเขียนอย่างนี้เหรอครับเออแปลกดีนะครับแทนผิวหนัง ประมาณนี้ อ๋อผมเข้าใจแล้วโอเค โอเค นะครับ พอดีอ่านอ่านแบบแปลญี่ปุ่นแปลญี่ปุ่นนะครับอ่ะผมสรุปข่าววันนี้ให้ฟังนะครับด็อกเตอร์เขาก็บอกว่า รังสีอุลตราไวโอเลตเนี่ย นะครับหรือ ยู วี เนี่ยนะครับถ้ามันถ้ามันมันเข้าไปในดวงตาได้แล้วทะลุเข้าไปข้างหลังเป็นเรตินาเนี่ยมันทำให้สมองนะครับมึนงงกงกงนะครับแล้วก็ มันมีงานวิจัยว่าทำให้ทำให้ร่างกายอ่ะมันทำให้เรา มันทำให้สมองสั่งให้ร่างกายเหนื่อยล้าแต่ที่สำคัญนะครับเขาแถมทิ้งท้ายว่า พอพอพอเราได้รังสีอุลตราไวโอเลตผ่านดวงตาทะลุเข้าไปที่เรตินาเนี่ย สมองมันสั่งให้เราสร้างเมลานินซึ่งเป็นอ่าเป็นเซลล์เม็ดสีพูดง่ายๆก็คือมันทำให้เรามีสิทธิ์ที่จะผิวคล้ำขึ้นหรือฝ้ากระเนี่ย เป็นมากขึ้น จุดด่างดำเนี่ยเป็นมากขึ้นจากการที่รังสีมันทะลุเข้าไปที่ตาแล้วร่างกายสั่งให้สร้างเมลานินเพื่อเป็นเกราะป้องกัน พูดง่ายๆก็คือถ้าถ้าสาวๆท่านใด นะครับ เป็นกังวลว่าสิวฝ้ากระมันจะเกิดขึ้นกับร่างกายจากการที่เราผลิตขึ้นมาเองนะครับผิวขึ้นฝ้าฝ้าชัดขึ้นกระชัดขึ้นเนี่ย ก็ให้ใส่แว่นตา คือความหมายอย่างนี้ครับ ต่อให้คุณทาครีมความหมายเขานะต่อให้คุณทาครีมกันแดด แต่ว่าถ้าคุณไม่ป้องกันดวงตาคุณก็จะมีสิวฝ้ากระจุดด่างดำขึ้นอยู่ดีโอเคไหมโอ้โหอันนี้ กว่าจะสรุปได้นะครับคือผมก็ต้องคิดต่อว่า สวัสดีครับคุณเนวิทครับคือผมก็ต้องคิดต่อว่าจะอธิบายยังไงให้ให้เพื่อนๆในเพจเราเข้าใจนะครับสวัสดีครับคุณเนวิทครับสวัสดีครับนะครับน่ารักมากๆเลย ดูตลอดเลยนะครับ เออมันเจ๋งมากเลยเนาะนะครับมันมันคือญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ไปสรรหาจริงๆนะวิธีการวิจัยนะครับเขาเขาคือเขาอาจจะแบบ เออทำไมเราทำไมเราทาครีมกันแดดเต็มเหนียวแล้วเราก็ยังแบบดำอะไรอย่างนี้เนาะ หรือหรือมีสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะครับเนี่ยเขาก็เลยบอกนะครับว่ามัน อะละมันมันมันมีส่วนหนึ่งที่มันทะลุเข้าไปทางตาแล้วเราก็สร้างขึ้น ทีนี้เขาก็บอกให้ใส่แว่นตา เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยผมจะมาเฉลยว่าแว่นตาแบบไหนใส่แล้ว ผิวไม่ดำมันเกี่ยวกันเนอะ ล้ำมากเลยนะแปลว่าเฮ้ยแปลว่าเราเรานอกจากเราไม่เราทาครีมกันแดดหรือบำรุงผิวเนี่ย การใส่แว่นตากันแดดช่วยให้ช่วยให้ผิวเรา ไม่เป็นไม่เป็นฝ้ากระขึ้น เหรออย่างนั้นเลยเหรอนะครับโอ้โหนี่อันนี้อันนี้ก็แปลกมากๆเลยนะแต่ว่าผมอยากใส่แล้วสินะครับใครใครชอบแบบ เออแว่นตาแฟชั่นด้วยเนี่ยอย่างนี้ก็แปลว่าเราออกแดดเนี่ย ก็ได้สองต่อนะ ถูกไหมคือพูดง่ายคือใส่แว่นตาเพื่อป้องกันผิวดำเนอะเออเออมันก็ฟังดูเร้าใจแปลกๆผ่านไปผ่านไปนะครับอีกอันหนึ่งไปอยู่ในข่าว ที่เราน่าสนใจอีกอันหนึ่งอ่านี่นะครับเปปเปอร์มินต์นะครับเปปเปอร์มินต์ของเรานี่เอง เปปเปอร์มินต์ของเรานะครับเปปเปอร์มินต์ เขาบอกอย่างนี้ครับ สะระแหน่หรือเปปเปอร์มินต์เนี่ยนะครับ สะระแหน่หรือเปปเปอร์มินต์เนี่ยผมสไลด์ให้ดูรูปมันสวยดีผมชอบรูปมันไม่ใช่หรอกนะครับ สะระแหน่หรือเปปเปอร์มินต์นะครับข่าวนี้เขาบอกว่า คือ เวลาเราเจอตอนเนี้ยคนชอบทานอาหารแบบฟังก์ชันคือหมายว่าเราเราเห็นอาหารที่จัดจานมาเนี่ยเรามักจะแบบเฮ้ยตัวนี้ก็แบบบำรุงตับโอ้อันนี้ขับสารพิษอันนี้บำรุงเลือดอันนี้คือคือคือเราเริ่มเห็นอาหารเป็นฟังก์ชัน คือความความหมายคือ ข้ามข้ามสารอาหารไปแบบได้อะไรใช่ไหมครับทีนี้ไอ้สะระแหน่หรือเปปเปอร์มินต์เนี่ยที่มันอยู่บนบนเรากินแบบลาบน้ำตกส้มตำหรือบางทีมันก็อยู่ในอาหารฝรั่งอาหารต่างชาติเนี่ย เขาบอกอย่างนี้ครับ เปปเปอร์มินต์นะครับมันมันมีความสำคัญซึ่งมันมีเสน่ห์มากเขาเขียนนะ เขาบอกอย่างนี้ครับ candy peppermint นะครับขนมหวานเปปเปอร์มินต์นะครับถูกจำหน่ายในอเมริกา หนึ่งจุดสอง พันล้านชิ้นโอ้โหเยอะมากเลยนะ นะครับแล้วก็จะไม่ไม่ไม่ใช่ช่วงคริสต์มาสเท่านั้นนะอ่ะเปปเปอร์มินต์นี่ผมว่าถ้าถ้าพูดอย่างนี้นะต้องเป็นลูกอมกับพวก ที่เคี้ยวหมากฝรั่งเนาะนะครับ แต่เขาบอกอย่างนี้ครับไอ้เปปเปอร์มินต์นะครับ เป็นส่วนผสมที่มามาจากมิ้นท์ธรรมชาติชื่อ Mentha x piperita นะครับเป็นสารประกอบที่เกิดขึ้น ในธรรมชาติที่พบบ่อย ในเปปเปอร์มินต์นะครับหรือ spearmint นะครับเรียกว่าเมนทอลซึ่งส่วนมากจะผสมกับยาแก้ไออะไรอย่างนี้แต่เปปเปอร์มินต์ครับ เปปเปอร์มินต์หรือ spearmint นะครับในอียิปต์โบราณอียิปต์เลยนะแปลว่ามีมานานนะ สามพัน ปีนะ ว่าเป็นยารักษาอาการสะอึกนะครับและเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณมากกว่านั้นเช่น ลดความเครียดนะครับปวดท้องแน่นท้องนะครับ ป้องกันไข้หวัดแล้วก็มีงานวิจัยนะครับที่น่าเชื่อถือได้คือทำให้ความจำดีขึ้นพบกับความสงบ นะครับพบกับความสงบนี่ไม่ได้หมายถึงแบบกินแล้วเสียชีวิต <laughs> ไม่ใช่ rest in peace นะครับพบความสงบเขาเขียนแบบน่าตกใจคือประมาณว่าแบบ ผ่อนคลายนะครับลดความตึงเครียดแล้วก็เพิ่มความจำได้นะครับบำรุงสมองนั่นเองนะครับลดความวิตกกังวลกระสับกระส่าย พูดง่ายก็คือว่า เออมันก็เป็นสมุนไพรตัวหนึ่งที่แบบอยู่ในอาหารแล้วเออทานแล้วดีเหมือนกันนะนะครับประมาณนี้มันคือ เปปเปอร์มินต์เขาเขายังบอกต่ออีกครับว่าเปปเปอร์มินต์เนี่ยนะครับหรือ spearmint นะครับมันยังเหมาะสมที่จะสกัดเป็น pepper oil นะครับซึ่งเป็น aromatherapy ที่ช่วยนะครับในการบำบัดความเครียด เป็นชาก็ได้นะชา ชาชงหอมๆนะครับ อ่าช่วยช่วยดีท็อกด้วยนะนี่เขาเขียนว่าถ้าเกิดเราทานทานเปปเปอร์มินต์เนี่ยมันยังช่วยให้เราขับถ่ายดีขึ้นนะครับนี่นี่วันนี้ วันละเล็กวันละน้อยนะครับกับ พืชต่างๆที่อยากจะเอามา ให้กันพิเศษนะครับและสุดท้ายก็ต้องจบด้วยสิ่งที่ลูกค้าถามเยอะมากๆนะครับ พี่เบสค่ะแอดมินค่ะพี่เกดค่ะ ผักโขมแดงกินแล้วได้อะไร คือก็ส่วนมากลูกค้าก็จะถามแบบนี้นะว่าผักโขมแดงกินแล้วได้คือเมื่อวานน่ะผม อธิบายว่าผมไปช่วยเกษตรกรเกษตรอินทรีย์บ้านวังร่องเขาปลูกผักโขมแดงเยอะมากเลยแล้วก็ คือถ้าเกิดถ้าเกิดตามข่าวก็แบบเป็น superfood สารอาหารเยอะแต่สารอาหารเยอะผมว่ามันกว้างไปลูกค้าก็เลยอยากรู้ว่าไอ้ถ้าเกิดเฉพาะเจาะจงเลยโขมแดงมันช่วยอะไรแล้วถ้าเกิดเราซื้อไปทานแบบเอาไปผสมนมหรือผสมอาหารทานหรือเอาไปทำสมูทตี้เพิ่มเนี่ยเพื่อเพิ่มคุณค่าเนี่ย อ่าเราอยากช่วยซื้อแหละเห็นมีคนสั่งโขมแดงเยอะนะโขมแดงดีมากเลยนะครับแล้วก็หนึ่งเป็นเป็นพืชที่หายากจริงๆเพราะว่าปลูกยากแล้วก็ปีหนึ่งเนี่ยก็จะปลูกได้ในช่วงหน้าหนาวนะครับ เพิ่งเก็บเกี่ยวมาก่อนหน้าแล้งเนี่ยผมก็มาทำเป็นผักโขมแดง จำหน่ายเยอะแหละนะครับเพราะว่าทางฝั่งของเลมอนฟาร์มก็ซื้อเข้าไปเยอะทีนี้มามามาถึงคำตอบครับเขาบอกผักโขมแดงเนี่ยนะครับแม้ชื่อจะเหมือนผักโขมแต่มันเป็นคนละตระกูลกับโขมเขียว ไม่ใช่ spinach นะครับมันเป็นผักโขมชนิดหนึ่งที่ไม่ใช่ spinach ต้องบอกเลยว่ามัน ผักแบบสีแดงล้วนแบบนี้หายากจริงๆนะหายากจริงๆนะครับแล้วก็ นอกจากสารสีแดงของผักโขมแดงที่มีประโยชน์หลากหลายโดยเฉพาะแอนโทไซยานินโอ้โหแอนโทไซยานินเนี่ย มันเป็น super item มันเป็น super nutrition เลยนะนะครับที่เกี่ยวกับสารต้านอนุมูลอิสระช่วยลดการตกตะกอนของเกล็ดเลือด อ่าก็ป้องกันเลือดข้นบำรุงสายตานะครับแต่ไม่ควรกินมากนะครับเพราะผักโขมแดงมีสารออกซาเลตแต่กินกินมากๆเนี่ยหมายถึงแบบ แบบกินเข้มข้นคั้นน้ำอะไรอย่างนี้นะคือถ้าเรากินแบบผงชงดื่มมันหนึ่งช้อนนะไม่มากหรอกครับก็ประมาณผัก อบผักขมอบชีสธรรมดานะครับ อ่ะผมก็กลับไปที่ ผักโขมแดงนะครับที่ผมอ่านอ่านข้อมูลแล้วก็สรุปมาครับสวัสดีครับคุณรัชนีนะครับสวัสดีครับใครดูสด ขอบคุณมากๆเลยนะครับ คือเอาง่ายๆครับผักโขมแดงเนี่ยใครที่มีปัญหาเรื่องระบบเลือดนะครับกับใครที่กำลังแสวงหาความเด็กความอ่อนเยาว์ลงเรื่อยๆเนี่ยคุณอย่าได้พลาดผักโขมแดงเป็นส่วนหนึ่งของสมูทตี้หรือผสมนมทานนะครับผมบอกอย่างนี้ ช่วงนี้ผมถูกเชิญไปเป็น ผู้ร่วมผู้ร่วมอุดมการณ์ในการทำให้คนอ่อนเยาว์มันมีหลายวิธีซึ่งการทาน พวกเกี่ยวกับ แอนไอเขาเรียกอะไรนะ anti aging เนี่ยมันมีหลายกลุ่มมากๆเลยคุณมันมีหลายกลุ่มทีเนี้ยผมเลยถามหมอซึ่งเป็นด็อกเตอร์ สองปริญญาที่เกี่ยวกับเอนทรายเป็นคนไทยด้วยนะแต่ตอนนี้เขาไม่ให้เปิดเผยนะครับเขาบอกว่า วิธีการทำให้เด็กลงอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณทานสาร antioxidant หรือ anti aging เนี่ยหลายหลายกลุ่มหลายหลายกลุ่มหน่อยมันมันเข้าแต่ละตัวมันเข้าไปทำงานไม่เหมือนกันคุณเบส ถ้าเกิดจะบอกก็คือทานผักห้าสีทานผักหลายๆชนิดโดยเฉพาะถ้าเกิดคุณอยากจะให้มันเด็กเนี่ย ทานสักสามสี่กลุ่มนะครับหนึ่งตัวก็คือที่ผมบอกเลยนะก็คือแอนโทไซยานิน หนึ่งตัวเลยนะครับที่ที่มีเสน่ห์มากแล้วก็ดีมากก็จะพบอยู่ในสารที่เป็นสีแดงแต่ผมจะบอกอย่างนี้ครับไอ้ผักที่เป็นสีแดงเนี่ยแล้วที่มันไม่ค่อยมีน้ำตาลเนี่ยนะครับ มันไม่ค่อยมีนะผักส่วนมากอ่ะมันจะมีน้ำตาลมันจะมีมันคือคือมันคือมัน มันทานแบบผักโขมแดงไม่ได้ผมว่าผักที่มีสีแดงแล้วมีประโยชน์สูงสุดเลยเนี่ย บนโลกนี่คือโขมแดง บนโลกนี่คือโขมแดง นะครับประมาณนี้ดีกว่ากินกินแล้วคุ้มค่านะผมจำหน่ายซองหนึ่งต่อวันนี้เก้าสิบเก้าบาท ตักช้อนหนึ่งก็คือแค่ประมาณเก้าบาทใส่ลงไปในในสมูทตี้ต่างๆนะโอ้โห มื้อนั้นเป็นมื้อที่คุณสามารถบูสต์แอนโทไซยานินได้แบบ โอ้โห แล้วก็สารอาหารอื่นอีกมากมายนะมีทั้งโฟเลตทั้งเหล็กทั้งอะไรตามตามตำราของผักโขมก็คือ มันอลังการอยู่แล้วนะสารอาหารของผักโขมนะครับแล้วก็นี่เป็นผักใบเขียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ อ่าแทบจะไม่มี แทบจะแทบจะไม่มีของที่ไม่ดีเลยดีกว่านะครับดีดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไฟเบอร์ก็ดีด้วยโอ้โหกระดูกคือกระดูกผิวผมเล็บเนี่ยผักโขมมันได้อยู่แล้วอันนี้แต่ว่ามันแถมตัว anti aging ชั้นยอดไปนะครับ ประมาณนี้วันนี้นะครับผมก็ขอเล่าข่าวประมาณนี้นะครับเพื่อไม่ให้ไลฟ์นะครับมัน เยอะไปสวัสดีครับสวัสดีคุณรัชนีนะครับวิไลวรรณนะครับสวัสดีคุณเนวิทนะครับอ่ะ พิคาธดาเหรอครับอ่ะครับครับอ่านผิดขออภัยนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวันนี้มีสี่เรื่องผมทบทวนให้อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมก็อยากทำเหมือนดร.ท็อปเพื่อนผมเหมือนกันว่าเออถ้าเกิดใครอยากจะแบบฟังแบบแป๊บเดียวสรุปข่าวหรือแบบฟังช่วงท้ายนะก็คือหนึ่ง โลกเขาค้นพบวิธีการที่เราให้เราไม่เป็น เอส แอล อี และโรคภูมิคุ้มอ่าเขาเรียกอะไรนะแพ้ภูมิตัวเอง คือถ้าเกิดเราเรารู้ตัวเองก่อนเริ่มมีอาการฝันร้ายเริ่มเห็นภาพหลอนออกกำลังกายก่อนเลยครับนะครับออกกำลังกายก่อนเลยอย่าเครียดแล้วก็ทานพวกปลานะครับพวกวิตามินดีพวกน้ำมันปลาเพิ่มขึ้น มันทำให้คุณไม่เป็น เอส แอล อี นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นอยู่ก็ใช้วิธีการเดียวกันส่วนใครเป็นแล้ววันนี้มีข่าวดีอยู่อีกสองข่าวครับโลกโลกค้นพบยาแล้วที่วิจัยแล้วปี สองพันยี่สิบเอ็ด ประกาศใช้อ่ะนี่เป็นข่าวดีอีกอันนึงผม มันมันน่าจะเป็นบำบัดในคลินิกที่เขาเรียกว่าอ่า ซี ที Cell อันนี้เดี๋ยวผมลงลิงก์ให้ใครอยากศึกษาต่อไปศึกษาต่อได้นะครับ เรื่องที่สองญี่ปุ่นเขาไปค้นพบว่าเวลาเราเกิดอ่าอ่าฝ้ากระจุดด่างดำหรือผิวคล้ำขึ้นเนี่ยทาครีมกันแดดแล้วเอาไม่อยู่บางทีมันไม่ได้เกิดจากแดดอย่างเดียวรังสี ยู วี มันเข้าไปทางตาครับแล้วร่างกายมันดันไปสั่ง ให้เราสร้างเมลาเมลานินขึ้น หรือเม็ดสีเนี่ยมันทำให้เราดำขึ้นโดยที่ไม่ต้องโดนแดดบ้าไปแล้วเออแต่ว่ามันก็อธิบายได้ได้ได้ดีนะบางทีแบบทำไมเราอยู่ในร่มแล้วเราดำหรือบางทีเราเออเราเราทาครีมกันแดดทำไมเราเรายังดำขึ้นเฮ้ย บางทีมันเกิดจากตัวเราเองหรือเปล่านะครับแว่นกันแดดก็ แนะนำให้ใส่อันนี้ของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เรื่องที่เรื่องที่สามก็คือ เปปเปอร์มินต์ถ้าเห็นแล้วอย่าเขี่ยทิ้งกินได้เลยโอ้โหสรรพคุณเยอะมากนะครับบำบำรุงร่างกายหลายเรื่อง แล้วก็ช่วยเรื่องเกี่ยวกับบำรุงสมองช่วยในการผ่อนคลายนะครับอ่าแล้วก็เกี่ยวกับขับถ่ายด้วยบางทีสะระแหน่มากับลาบมากับแกงมากับอะไรก็เราก็เขี่ยทิ้งนะครับอ่ะสุดท้ายผักโขมครับแน่นอนนี่คือ super anti-aging นะครับอย่างดีแล้วของแถมคือสารอาหารอีกมากมายใครกำลังมองหา anti-aging ใครมองหาตัวบำรุงเลือดนะครับวันนี้ ก็หาโขมแดงทานได้แต่ผมบอกเลยว่าผมยังไม่เคยเห็น ในเมืองไทยเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นร้านอาหารไหนมีโขมแดงอยู่ในมื้ออาหารเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าเฮ้ยเราครั้งหนึ่งเราอยากทานเจ็กของเจ๋งๆอ่ะ สั่งโขมแดงผง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของยูสมายเป็นผักนาโนนะครับบางคนเรียกผักกระป๋องแต่ว่าความเป็นจริงมันก็คือเนื้อผัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในรูปแบบของนวัตกรรมอาหารที่ไม่ใส่แป้งไม่ใส่น้ำตาลไม่ผสมอะไรเลยเหมาะกับคนรักสุขภาพตัวจริงอย่างคุณนะครับก็ วันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายจริงๆเมื่อวานวันสุดท้ายที่เกี่ยวกับเก้าสิบเก้าบาทวันนี้ถ้าใครอยากสั่งหรืออยากสั่ง โขมแดงลองทักแอดมินดูแล้วก็เราจะมีสินค้าลงไปใน Marketplace ให้เผื่อใครช็อปไม่ทันแต่ต้องรอ Shopee กับ Lazada อนุมัติก่อนนะครับถ้าอนุมัติแล้วเดี๋ยวผมแจ้งข่าวดีเข้าไปที่ทาง ไลน์ หรือทางหน้า Facebook ว่าสามารถไปกดลิงก์ต่อได้ไปใช้คูปองกันได้นะครับวันนี้ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับที่ดูช่องผมอยู่สุขภาพดีนะครับขึ้นทุกวันนะครับวันนี้สุขภาพวันละตอนตอนที่หกสิบสองสวัสดีครับ